ตอนนี้น้องไบร์ทเห็นคำปริศนาแล้วนะคะจำได้ใช่ไหมครับ ไบร์ทยืนครับลูก เดี๋ยวดูนะคะ ว่าคำศัพท์คำนี้ คืออะไรใบ้ให้แค่ว่ามีสองพยางค์น้องไบร์ทพร้อมไหมครับ
ครับ
พร้อมแล้วเริ่มครับ ห้ามพูด น้องไบร์ทห้ามพูดเด็ดขาดจะต้องทำท่าอย่างเดียว คนตอบยกมือตอบได้เลยค่ะ ดูจากท่าไบร์ทชายต้องยกมือก่อนนะคะ ไม่ยกมือตอบถือว่าไม่นับนะคะอ่ะไบร์ทเริ่มลูก
เห็นเลย เอาสูงสูง
ไบร์ททำสูงๆสิลูก
เย็ดเอาแข็งถอนขน
ถอน
สะกิดค่ะ
ขนแล้ว ถอนแล้ว
หอยเม่นเหรอ
หอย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 
หอยกาบ
หอยเป็ดเป็ดขนเป็ด
หนึ่ง
แกะหอย
10อะไรวะ15
เปล่าไบร์ทบอกให้อย่าพึ่งไบร์ทบอกว่าอย่าพึ่ง ไบร์ทบอกค่อยๆดูอย่าพึ่ง
ใจเย็นๆโอเค
อีกครั้งนะ ดึงสะกิดสะกิด
พูด
แค่หอยเหรอ แกะหอย แกะหอยแค่หอย
ขา
หอย
ยกมือยกมือ
มีคนตอบถูกแล้วค่ะ
แค่หอยเหรอ
มาถูกแค่หอยถูกไหมคะน้องไบร์ทคะ ถูกต้องนะคะน้องไบร์ทหยิบของรางวัลแล้วเดินไปเลือกเลยค่ะ ด้านหน้าจ้ะลูก เมื่อกี้ใครตอบถอนขนเป็ด ใครบอกหอยกาบ หนึ่งคำผ่านไปคำที่สอง
เก่งเว้ย เย้ไบร์ทเก่งอ่ะ พี่อันก็เก่งอ่ะ
อะไรนะจ๊ะ
ใจถึงใจ
คำที่สองนะจ๊ะ
พี่อันรีบเข้า รอบรอบป้าอันรอบ
รู้ไหมเมื่อกี้เขาไม่ว่าแล้วตีไปแล้วเหรอคะ
อ่ะ อ๋อลืมไปน้องห้ามพูดคำที่สองจ้ะ
อะไรอะยังไม่ทันดูอะไร
ดู
ไปที่อะไร
พยาง
ที่กี่พยางค์
ใจเย็นๆเงียบๆอ่ะ
ไปชี้ไปชี้
ปากจูแหละ
จุ๊บ
ปาก
จู
จุ๊บจูปากจูแหละ อะไรอ่ะ
จุ๊บ จุ๊บ
จุ๊บจุ๊บจู
ไม่ใช่ใครใครคำศัพท์จุ๊บจู่ไม่มี ปริศนาคำไทยจุ๊บจู่ไม่มี
จูจุ๊บจูจู จูจุ๊บอะไรวะ
จุ๊บ
ไปกระชี้แต่ตรงนั้น อยากรู้อยากกลัวอะไรวะ
ชลอยากรู้จริงๆเล
สะดือจูเหรอสะดือ
ย
จุ๊บจุ๊บไม่ใช่ จุ๊บหอม หอม เอาไหม
เอาเฉพาะคนยกมือ หมอติ่งตอบถูกค่ะ จูบไข่ค่ะ น้องชี้ไข่ น้องไม่ได้ชี้ปิกาจู
คิดว่าชี้ปิกาจู
หมอติ่งหาเชิญจูบไข่ เอ้ย เชิญรับของรางวัลค่ะ
ชี้ด้วยเหรอพี่น้อย ไม่ต้องชี้ข้างๆนะวันหลังอะไม่ใช่อย่างนี้
ไประดับ
ไม่ชี้อย่างนี้ก็คิดว่าปิกาจูสิ
ไข่ออกน้องแก้ตัวเพลินไข่น้องใหญ่กว่าปิกาจู คำที่สาม พี่ตีค่ะ